มีนักมวยเยอะเลยครับบ้านยางบุรีรัมย์เนี่ย
โปรแกรมมวยทางจังหวัดศรีสะเกษเดือนตุลาคมก็
ลูกสยา
วันที่ 4 ตุลาคม อยู่ที่โรงเรียนสำโรงปราสาท อำเภอปรางกู่ศรีสะเกษครับวันที่ 5 ตุลาคมที่เวทีมวยเทศบาลจานแสนชัยห้วยทับทันศรีสะเกษแล้วก็วันที่ 7 ตุลาคมนะครับนี่ที่ เวทีมวยชั่วคราวบ้านกู่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษครับโดยโปรโมเตอร์โอนกฤษณาครับ สามรายการนัดดีครับที่ ฝั่งศรีสะเกษครับช่วงต้นเดือนตุลาคมครับ คนนี้100,000ครับ แดงนี่แสนศักดิ์ น้ำเงินแก่นเพชร ดูรูปร่างนี่สั้นกว่าครับทาง แสนศักดิ์ แก่นเพชรนี่โหสูงยาวครับ สู้กัน แฟนหมัดแฟนมวยก็ได้ผ่อนคลายเลยครับ ต้นยกนี่ได้ผ่อนคลายครับอาจารย์ลุงสุยาครับอาจารย์มานิตครับ
ครับ โดยเฉพาะทางด้านของแสนศักดิ์นี่ไปชกไว้ครั้งสุดท้ายที่ฝั่งอำเภอแคนดงนะ ไปเฉือนเอาชนะทางด้านของนพเดชช.ห้าพยัคฆ์มานะ แบบว่าแฟนมวยนี่สะใจกันทั้งสนามนะ
ผู้จัดการสำลิดผู้จัดการสำลิดที่ประชาสัมพันธ์ครับ ดูแล้วน่าจะต้องเก็บเพิ่มครับผู้จัดการสำลิดครับที่ประชาสัมพันธ์ด่วนครับ ผู้จัดการสำลิดครับด่วนเลยครับด่วนเลยครับ อ้าวนี่ยกแรกครับ ต้นนี่ ต้องวัดใจครับ ต้องวัดใจ แรงนี่แสนศักดิ์ แก่นเพชรน้ำเงิน คู่ที่100,000นี่คือคนตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่ครับ เสียจุ๋งพันดักรัตนบุรีครับสากลช่วยบุญดา ถือว่าเป็นรองประธานชมรมสยามภาคอีสานอุปนายกสมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ เดินหน้า สนับสนุน ให้กีฬามวยไทยวงการมวยภาคอีสาน นี่ไปพร้อมๆกับผู้กองรันสารคามครับ มวยไทย5ยกมวยไทยภูธรนี่ต้องไปต่อครับ เสียจุ๋งสากลช่วยบุญดาครับ ยกแรกครับ ผ่านยกแรกครับ
ครับจบยกครับจบยก ยกต่อไป
ยก
จะเป็นยกที่สองนะครับ ของคู่มวยคู่เอกครับส่งท้ายรายการครับเอกที่สามนะครับ แดงแสนศักดิ์ นี่จากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับน้ำเงินนี่แก่นเพชรจากอำเภอกระสังนะครับ คู่นี้
ดูครับ ยกสองครับ คู่เอกไฮไลท์อีกคู่หนึ่งเลยครับ แสนศักดิ์แดง แก่นเพชรนี่น้ำเงินครับ วันนี้แกชกละเอียดครับ สู้กันที่100,000การทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที ค่อยๆโยกหาจังหวะครับทางด้านของแก่นเพชร
ยังครับยังเกรงกันอยู่ครับยังเกรงศักดิ์ศรีกันอยู่ครับอาวุธยังไม่ปล่อยมาเต็มที่ ยกที่สองนะครับ เป็นยกที่สองแล้ว แฟนๆก็อยากจะดูแบบมันๆเอาละ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงศักดิ์ศรีซึ่งกันและกันครับ ไม่ต้องเกรงใจกัน จัดหนักๆเลย ยกสอง มวยขวาครับ ขวาเจอขวา ขวาใครหนักกว่าครับเหี่ยวดำ
โอ้โห เมื่อดูยังคุมครับนี่ยกสองครับ เหมือนจะมีแผนอยู่ในใจทั้งคู่เลยครับ ใครจะเข้าวลีของหอยหวานครับใสเหมือนตาตั๊กแตนครับ คู่เอกใหญ่ครับ ยังคุมนะยังคุมนะ ยกสอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา เริ่มมีเสียวแล้วครับพี่ลุงสุยาครับ
เริ่มออกอาวุธแรงๆเลยครับ เนื้อครับเจ้าในแข้งขวากระนั้นของแสนศักดิ์หลับในขณะที่แก่นเพชรก็ รอบวกรอสวนเลยครับ จบยกที่สองครับจบยกที่สองพักกินน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ยังไม่ขยับนะ ยังไม่ขยับไปไหน ยกที่3แล้วครับครึ่งทางแล้ว ของจริงมาแน่นะ สำหรับคู่เอกก็ส่งโอ้ยศอกของแสนศักดิ์เนี่ย โอ้ดู โอ้ในนะฮะ ดูว่าทางด้านของแก่นเพชรนะวันนี้มาเจอมวยเชิงสูง ที่ จังหวะโอ้โหครับอาวุธรวดเร็วกว่านะ ครับต่อยไปครั้งสุดท้ายได้เฉือนแต้ม นพเดชช.5 พยัคฆ์แบบว่า ครับแฟนๆนี่ ไม่น่าเชื่อครับทั้งสนามนะ นี่ในขณะเดียวกันที่แก่นเพชรนี่ ไปชิงแชมป์ว่างชมรมสยามภาคอีสานไปเสมอกับทางด้านของฝรั่งขมปอคงทันดีนะ ดูครับเข้ามาเจอ นี่มวยเชิงสูง เหลี่ยมตัวดีครับด้านของแสนศักดิ์นะ แต่อาวุธยาวๆนี่เข่าแหลมๆนี่แก่นเพชรนี่ยังโอ้โหครับศอกซ้ายของแก่นเพชรนะ ลอยหน้าลอยตาไม่ได้ครับแสนศักดิ์ครับชิงมาออกก่อนนะ วัดกันที่ความเร็วนะฮะใครเร็วกว่ากันนะ นี่ชิงจังหวะโอ้ยขึ้นสูงมาที่ ใกล้ๆนะ นี่ตวัดนะครับแก่นเพชรมาคนละที เจาะกันคนละทีครับ แดงนี่ ดาร์บี้ไฟท์ ของบุรีรัมย์นะ โดนซ้ายหน้าของแก่นเพชรครับแสนศักดิ์ นี่ขยับนี่ซ้ายคืน โอ้ครับ เป็นมวยที่ออกอาวุธได้คล้ายกันแล้วดูในครับ ดูในครับตีได้หรือเปล่านะบิดเข้าเชือก โอ้พอบิดเข้าเชือกนะ
ทีมงานพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงอย่าขึ้นมาสูงเกินไป
อยู่ในช่วงของยกที่3นะออกแข้งซ้ายครับ แก่นเพชรแก่นในแสนศักดิ์ก็ รอดักบวกดักสวนนะ ขยับเข้าไปสร้างเอาโดนซ้ายของแสนศักดิ์ใช้วัดที่เร็วกว่านะ นี่ชิงออกซ้ายหน้าไปแก่นเพชรขยับเข้าไปครับ คนละทีเอาตีได้หรือเปล่านะ คว้ามาเสียบได้เม็ดหนึ่งตีได้2 เม็ดเอาคืนไปเสียบคืน เสียบไป มาแล้วครับ นี่อย่างนี้ โอ้
โอ้ยกสามนี่ของจริงมาครับ
หมดยกครับหมดยกที่3นะหมดยกที่3นะครับกลับ
เสียนชาติครูเจ็บบุรีรัมย์ครับ
เข้าสู่สนามครับท่านผู้ชมครับยกต่อไปจะเป็นยกที่4 ของคู่เอกคู่ที่3ครับ นักชกฝ่ายแดงครับแสนศักดิ์ ท.เทพชุนกวนน้ำเงินแก่นเพชรสิงห์มณีชัย
เอาละครับต้องตามกันนะครับ ยกที่ 4 ครับ
กลับมาชมยก4ชิงจังหวะออกแข้งนะ ใครแม่นกว่ากันนะอยู่ที่การยืนระยะนะท่านผู้ชมครับวุฒคล้ายกันนะวัดกันที่ความเร็วนะเกี่ยวไม่ลงกระโดนแข้งนะ โอ้อย่างนี้นะ ศอกมาแข้งคืน โอ้ นี่ครับช่วงยกที่4คนละเทศ คนละทีครับ ขยับสร้างจังหวะแก่นเพชรออกแข้งมาครับ ออกไปติดบางกระแสนศักดิ์โต้คืน แต่ยังหลุดกับโดนปลายเท้านะขยับจังหวะสร้างจังหวะเข้าหานะ หนูแทงเข่านะเกี่ยวไม่ลงครับไล่แขน ดูล็อกในตีครับแก่นเพชร นี่แสนศักดิ์อุ๊บ
ดูยกสี่นี่แสนศักดิ์เปิดบูธเต็มพิกัดครับ
ครับอาวุธทันกันครับท่านผู้ชมก็มวยคู่นี้นะ
นี่ถือว่าเป็นการสมศักดิ์ศรีคู่เอกครับมาคู่นี้นี่มือโปรเซียนชาติกระสังคู่แจ่มบอกว่าภูมิใจครับภูมิใจที่ได้จัดครับ อ้าว100,000เอ้า100,000อุ้ยคนละแข้งล็อกโอ
โอ้โห
้จังหวะนี้ครับถือว่าชิงความได้เปรียบเลยครับ
ลูกฉลาดครับลูกวิชากันด้านของแสนศักดิ์นะ
เป็นการชิงความได้เปรียบเลยครับ
มีได้มีโดนครับ โอ้โหเยื่อนกันไปเยื่อนกันมาอยู่ครับ
โอ้โห
ต้องขอบคุณสองทีมงานไม่ต่ำกว่า100ชีวิตนะครับทั้งแสนศักดิ์แล้วก็แก่นเพชรครับ วันนี้มาให้กำลังใจครับ ไม่ต่ำกว่า100ชีวิตนะครับอาจารย์ลุงศยาครับ
แม่ นี่แหละครับจังหวะฝีมือในคล้ายกันนะ วัดที่ความแกร่งนะวัดกันที่ความเร็วนะ วัดกันที่พละกำลังกับยกที่4ครับ โอ้แข้งมาตั้งกำแพงบังไว้แสนศักดิ์เกี่ยวไม่ลงนะ ดูตีครับคนละที บิดเข้าเชือกอ้าว โอ้จังหวะสุดท้ายครับ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยง
ลงไปอยู่ข้างล่างจนได้กับด้านของแก่นเพชรนะ
กองเชียร์กองเชียร์
กองเชียร์ ลงครับ ทีมงานแสนศักดิ์ลงด้วยครับรักษามารยาทด้วยครับ
วันนี้เราถ่ายทอดครับ อ้าว แม่เกมมันสนุกครับ มันเก็บอารมณ์ไม่อยู่ครับ เป็นใครก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่แหละครับ โอ้ยดูเดือดแล้วเกินครับคู่นี้ครับดูเดือดแล้วเกินครับ
อยู่
เอา เดิน แก่นเพชร ทีมงานเอา
ขยับเข้าไป
เข้าหลุดเข้าหลวมนี่รออยู่แล้วครับแสนศักดิ์ ทีมงานทอเทพสุดกวนครับแดง เอาสิงห์มณีชัยเที่ยวนี้ไปซ้อมอยู่กับอาจารย์นินิตตันจัดครับโอ้โห
โดน โอ้ย หมดยกที่สี่ครับ ครับเดินทางมาถึง ยกที่5ยกสุดท้ายของคู่เอกที่3เป็นคู่สุดท้ายของคู่ถ่ายทอดครับทางเพจ
ครับ
นี่ ยกสุดท้ายของคู่สุดท้ายของการถ่ายทอด คู่เอกนำรายการครับแสนศักดิ์ ทอเทพสุนกวน ครับเลยเจ้าแสนศักดิ์สองบุญเยี่ยมกับทางด้านของแก่นเพชรสิงห์มณีชัยนะครับ
ครับ ยกสุดท้ายครับ
ครับประชมยกที่5ยกสุดท้ายนะครับ ต้องไล่แล้วครับทางด้านของแก่นเพชรนะ โอ้โห ดูครับ นี่ครับ นี่โดนลูกนี้นะฮะ โอ้โหความ
ภาษามวยก็บอกว่าลูกวิชาครับเป็นลูกวิชาครับ กิ่งซาง
ถือว่าเป็นความเจ้าเล่ห์นะเป็นลูกเจ้าเล่ห์ของแสนศักดิ์ดูครับ
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับลูกวิชาครับ
รวบ โอ้ถึงกับลูกช้าเลยกันนั่นของแก่นเพชรนะ เจอลูกนี้เข้าไปนะ
บนล็อกตอนนี้ก็แม่นิ่งนะครับบนล็อก ยืนโตแข็งซะแล้ว ยกสุดท้ายครับ แสนศักดิ์ตอนนี้ก็โชว์นะครับนี่
โอ้โห
โชว์เลยครับ
ไปกันใหญ่นะครับแบบนี้นะฮะ
โอ้โหแก่นเพชรตอนนี้ก็ชักยุ่งแล้วครับ
มาเจอลูกวิชาของ แสนศักดิ์อย่างนี้ไปไม่เป็นนะฮะ
ครับ แล้วก็เซียนชาติกระสังนี่กระซิบมานะครับปี
ทิ้งกาดเลยฮะ
2568 10 เมษายนครับศึกพันดักรัตนบุรีบวกไร่อ้อยบันเทิงศิลป์ครั้งที่ 5 ครับเจอกันแน่นอนครับนัดเบิร์ดเดย์เซียนชาติกระสังครับต้องรอติดตามครับ 10 เมษายนปี 68 ครับ
โอ้โห รอชมครับรายการใหญ่ครับปีหน้าครับ 10 เมษายน เบิร์ธเดย์เซียนชาติ
หมดยกสุดท้ายนะครับหมดยกสุดท้ายนะครับ รอกันที่คะแนนนะฮะ
โอ้โหครับนี่คือน้ำใจนักกีฬาครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ครับ
เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม อ้าวกรรมการรับ แล้วก็ไปที่แดง
แสนศักดิ์ ทอเทพสนกวนครับจากตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์